ถือคักถึงแน่ว่าพ่อหมอว่านนี่
<laughs> นอนถ่าเอาเงินบ่ออกไว้
นอนถ่าเอาเงิน
ซื้อแล้วเนาะ
ซื้อแล้วนอนถ่าเอาเงิน
เจ้ามือบอกว่าเอาเงินแม่น้ำเดือดขึ้นงวดก้อนมันน่ะ งวดก้อนไปเอาเงินแม่น้ำพร้อมดิ ถือ03แล้วเพิ่นสิจ่ายแล้วเพิ่นนับไปถ่าเลยเพิ่น เป็นซั่น
วันนี้คือกันเลยมันบ่ครับ
งวดนี้อยู่หันบ่ถืองวดน่ะ อยู่หม่องไปซื้อมีแต่90อยู่บนเพิ่นบ่ให้กลับเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเพิ่นสิให้อยู่90อยู่บนบ่ให้กลับพร้อมมันบ่แม่นจังซี่เนาะ ก็เลยบ่ได้กัน
อยู่หม่องหันพ่อหมอบ่เอาเลย
บ่เอาเลยไม่ได้น้องผือ
มาได้อยู่หนองผือ
ครับ
เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ ให้ฮอดเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวงวดนี้แม่น
งวดเนี่ย
<laughs> มีเท่านั้นที่เขียนไว้
งวดนี้คักก็เก่าตัวนี้
คักก็เขาเพราะว่าออกวันศุกร์ วัน
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมครับมื้อนี้มาตามกันอีกครั้งหนึงนะครับเนาะ ของพ่อปรีชา นะครับงวดที่ผ่านมามีคนโชคดีมาเนาะนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับคลิปพ่อปรีชานะครับ เกือบ700,000นะครับเนาะ600,000 700,000นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเนาะว่าพ่อปรีชาเพิ่นจะให้ต่องวดเป็นตัวใดกันนะครับสำหรับสูตรอุบลพ่อปรีชา งวดบางครั้งเพิ่นก็เข้าอยู่เด้อครับ09นะครับเนาะของพ่อปรีชา09นะครับเป็นเลขอันนะครับเนาะเลขจ่ายบ่เต็มเพิ่นก็ได้อยู่ได้บ่หลาย นะครับถูกสุงวดนะครับสำหรับพ่อปรีชา นะครับแล้วก็อีก น้องคนหนึ่งนะครับที่แม่นนะครับต่องวดนะครับ20งวด21 22งวดแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องลำไพ นะครับงวด ที่ผ่านมาก็เข้า09ตรงๆเลยนะครับผมสำหรับน้องลำไพแต่ว่าเลขธูปบ่เข้านะครับ เขาจะเลขความฝันเพิ่น เดี๋ยวจะในแอดก็จะไปตามให้อีกคือเก่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปเบิ่งนะครับ สูตรพ่อปรีชากันก่อนนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ
บ่ได้เอาน้ำไผเอาก้อนหมูรถมันปล่อยรถมัน
ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
ครับ มันจังเด็ดเนาะพ่อหมอเนาะ
จังเด็ดเพราะว่ามั่นใจห้องสูตรอุบลแล้ว
เลขสูตรอุบลนี่คักอีหลีเนาะพ่อหมอเนาะ
ครับ
เอามาได้จักปีแล้วที่พ่อหมอได้สูตรอุบลมา
โอ้หลายปีแล้วก็ถือมาตลอด ปีกายเนี่ยคันผมบ่ไปเอาน้ำ FC ทั้งหลายเนี่ย ผมก็สิถือคือกัน ถือสูงวดที่เขาปีกายก็ได้มาตั้งแต่83พุ่นละมา483พุ่น ต้องงวดที่เขา งวดรุ่นมากก็ได้83อีกเลขล่าง นั่นน่ะ
เลขสูตรเมืองอุบลติเพราะพ่อหมอนี่ตั้งใจซื้อล่างอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นอย่างนั้นเดียวคือ29กับ09เท่านี้
ครับผม
มันหันล่างอย่างเดียว
เราเน้นล่างแบบบ่กลับเลย
บ่ต้องกลับ
บ่กลับเลย
ลอตเตอรี่ได้จักใบพ่อหมอสองใบ
สองใบ
ลอตเตอรี่ได้สองใบโอ้คัก
จะเว้าไปก่อนแล้ว
สุดยอดสุดยอดพ่อหมอปรีชาในบ่ธรรมดา
ครับครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ได้แล้วเลขเด่นเลขเด็ดมันบ่ครับ
ครับที่16มิถุนา คือวันตรงกับวันศุกร์เลยออก
ครับ เพราะฉะนั้นพ่อหมอให้ทั้งเลขไทยสองตัวเลขไทยสามตัวไว้เลยมันบ่งวดนี่มั่นใจคักมันบ่ครับ
ครับ เลขบนคือเอาได้กัน3ตัว2ตัว มันอยู่กับไปเอา70รถไป
70%มันบ่
70% เลยจงไว้จัก30เนี่ยมันถ้าจะว่าเอาเต็มร้อยมันจะคุยโพดนะบ่อยากคุยอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อค่อยสิเต็มร้อยให้ได้แม่นบ่พ่ออันนี้ต้องวดเนาะ
เป็นแนวทาง ครับแม่นอยู่ ต้องงวดเนาะ บ่ได้เอาน้ำไผเอาก้อนหมูรถมันปล่อยรถมัน
พ่อ ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
ครับ มันจังเด็ดเนาะพ่อหมอเนาะ
จังเด็ดเพราะว่ามั่นใจห้องสูตรอุบลแล้ว
เลขสูตรอุบลนี่คักอีหลีเนาะพ่อหมอเนาะ
ครับ
เอามาได้ โอ้ไปได้สูตรเด็ดมาครับเนาะพ่อหมอเนาะสูตรเมืองอุบล
บ่ได้เอาไปใช้แล้ว
แต่งวดนี้คันได้ถามเรื่องโตมักพ่อนี่พ่อกับมีโตมักตองวดเลยป่ะจ้ะ
ก็มักสองนี่แหละ
คันให้ถามเรื่องโตมักตองวดมักตัวใดก็จ้ะ
ก็วิ่งนี่ใครวิ่งแล้วมักต้องวันใครวิ่ง2 3 4เนี่ย ตอนนี้นะ
โอ้คันเลขวิ่งคันได้มัก2 3 4หาจับใส่ได้เลย
ครับ แม่น
อันนี้คันตองวดแต่ว่าพ่อก็มีจับคู่มาให้แล้วแมันบ่พ่อ
มีแล้ว จับคู่มาให้แล้ว คืองวดบางหันใคร1 4 7กับ2 4 7นี่แหละ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมา เขาหาให้วิ่ง2กับ4เท่านั้นไหม
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่า4บ่มา2ก็มาอันว่ามาทั้ง2ตัวเลย2 7 2เลยเห็นบ่ <laughs> วิ่งคักวิ่งเนี่ย
พ่อหมอบอกว่าวิ่ง7บนบ่งวดที่ผ่านมา
แม่น7บนตัวเดียวหาตัวใส่เอาก็ยังบอกอยู่แล้ว8อยู่ล่างว่านี่มันบ่เข้าเนาะมันเข้า0 9อยู่ล่าง
บัดนี้งวดนี้ถ้าวิ่งถ้าตัวเดียว พ่อหมอตัวใดบนงวดนี้ ถ้าเลขวิ่ง
บนนี่วิ่งตัวเดียวก็วิ่ง2นี่แล้ว
วิ่งสองเล่นบ่ครับ
ครับ
วิ่งสอง วิ่งตัวเดียวคือสองเนาะ เน้นๆเลยเนาะ
เน้นๆเลย บ้านนี้วิ่งตัวเดียวอยู่ล่าง1เนาะ
ล่างวิ่งหนึ่ง
ครับ
เอาแต่อยู่นี่นี่เลขล่างมันมีแต่สองนี่พ่อหมอนะ
เน้น2บ่
อยู่นี่นี่มีแต่สอง
เอาแล้วเว้าแล้ว
หมอพูดถึง
เอาตัวไม้ก็ได้อันว่ามักหนึ่งเอาล่างให้ เดี๋ยว2 3 4 5เอาให้วิ่งหาเอา
เอาพ่อหมอ
ล่างให้วิ่งหาตัวเดียวเอาบัด
วันนี้ล่างให้วิ่งหา
ครับ แต่ผมมัก25 26เนี่ยอยู่ล่าง
โอ้ครับ
ผมจะให้วิ่งหาเอา
หืม
วันนี้
ล่างวิ่งหา
ล่าง
คันล่างจังไรก่อนค่ะพ่อ
ติครับ
วิ่งหาตัวเดียว บนให้วิ่ง2ตัวเดียว
ล่าง ล่างวิ่งหาตัวเดียว
ครับ
บนวิ่งสองตัวเดียว
แม่นคือบางหันบนให้วิ่งเก็ตตัวเดียวเนาะ
แต่ว่า ค่ะ บัดนี้คันมากพ่อมากตัวใดก็ได้ยินว่าแววมาบางหนึ่งพ่อล่าง
ล่างก็มัก25 26ซั่นนี่ล่ะ
ซ้ำนี่
ครับ
คันบนเลยพ่อ ใจพ่อหันมา FC เพิ่นเบิ่งน้ำแน่พ่อบัดนี้ นี่เนาะคืออีดีนะพ่อเนาะ
ถือกี่ดี
เดี๋ยวผมจับก็ได้พ่อหมอ
บ่แม่นว่าสิถือเบิดอย่างละเครื่องเบิด
เดี๋ยวผมจับก็ได้พ่อหมอได้ครับ
ครับครับ มันได้ส่ำนั้นก็ดีแล้วล่ะ
จ้า
มันเปรี้ยว
ผู้ใดมักนำ
แต่ว่าเอาบวกกันโลดไปเล็กน้อยเองดอก
กับพิจารณาเบิ่ง
เนาะ
เด็กบ่หลายหางมันบ่ครับ
แม่นบ่หลายหางมันยังบ่พลาดเนาะ
แม่นค่ะ
คันสิว่าเอาเน้นนะครับแต่ว่ามันมักซื้อความเว้านี่เนาะ แต่ว่าผู้ซื้อบวกเอาโลด แล้วแต่สิดวงดีว่าเนาะ มันดวงบ่ดีเฮ็ดได้ก็บ่ได้ว่าเนาะ
ครับ
มีบ่คนถูกเลขสูงวันหายากที่เนาะ
บ่แล้วหายากแล้วครับ
<laughs> ลองเบิ่งไปยังเจ้าคันบ่มีวาสนาดี
พ่อเอาออกไปอีกเลยจ้ะค่ะ
บ่มีวาสนาดีมันสิบ่ได้แล้ว มันว่าบอกเมียเมียก็บ่ซื้อเด้อเจ้าบ่มีวาสนาดอกเศร้าซาซั่นเนาะ
อืม
มันซื้อก็บ่ถูกซั่นเนาะ
อืมครับ
ครับ
ได้แล้ว
นี่ต่องวดแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องตามใกล้ๆมือก็ตามอีกนะพ่อตามความฝันพ่อใส่น้ำเนาะ
ได้แล้ว ครับครับ แม่นๆเอาตามความฝันเท่านั้น
จ้า
เพราะว่าหันฝันว่ามันก็ฝันบ่ดีเจ้าถือก็แล้วอย่างละเคิงมันบ่ล่ะ
แต่ ค่ะแม่น
เออออก
ก็
แต่เลขออกปั๊บพอหมอมารับลอตเตอรี่ปั๊บเลยเด้
มาแล้ว
มาขึ้นเงินทันที
รับเงินมาขึ้นเงินพอดีเนาะพ่อหมอเนาะ
มาซื้อใบไปตรวจพร้อมเนาะ
ได้แล้วไปพอหมอ
บ่มื้อแลงเพิ่นจังสิมา เดี๋ยวอยู่20ใบอยู่นั่นนี่
โอ
ลอตเตอ้รี่บ่ทันได้ตรวจนะ
จ้า
แล้วซุ่มให้เบิ่งมื้อวาน วันน่ะ มันสับเลขบ่ถูกมันมีอยู่
ครับตัวเน้นตัวหนัก2120เนาะพ่อหมอเนาะ
ครับผม
ขีดเส้นใต้ตามนี่ ส่วนเลขล่างก็มี2526เลขท้ายก็มี เลขท้าย3ตัวมี421 109นี่เป็นเลขท้ายของ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เด้อครับพี่น้อง
คันไปฟ้าก็หยิบไว้นะ <laughs> เที่ยดวงมันสมพงษ์กันมัน
ครับหาเทียมันถูกเนาะ
ครับ
ดวงดีมันก็ได้เนาะพ่อหมอเนาะ
แม่นอยู่เห็นได้ก็ได้คันดวงดี
ครับ
เขายัดเยียดให้ยังได้เด้ ผมสิไปซื้อ38มามันบ่มีแต่พอ38เอา83มาโลดยัดเยียดให้สองใบงวดนั้นก็ได้จังซั่นน่ะดวงดีเนาะ
แม่น
ออกมา38โลดอยู่ล่างมันเนาะ จังซั่น
ถือติดต่อกันซุงวดเนาะค่ะพ่อหมอ
ครับติดต่อกันเด้ คือ
นับลง
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อหมอหลายเด้อครับ
ครับครับครับนั่นนะ ดวงพ่อมันบ่คือกันคนเฮาซั่นน่ะ มันบ่ซั่น
ถ่ายคลิปเด้อครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขแนวทางของพ่อหมอปรีชาครับ สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 16 มิถุนายน 2566 ครับปล่อยก่อนต่องวดเลยครับ ปล่อยก่อนใครครับ เด็ดเด็ดต่องวดครับพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปกันให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอบคุณ ที่เขามาให้กำลังใจครับ
มั่นใจคือเก่า
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ
บ่ไปใช้เลย สูตรนี้มันมาจากบ่อนใจง่ายมาก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม